สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็วันนี้เมย์จะมาเรียกว่าเป็นการรีวิวหรือว่า pick up item ดีกว่าว่าสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะ คิดว่าสาวๆทุกคนน่าจะมีการออกไปเดทหรือไปเที่ยวกัน หรือว่าสาวโสดคนไหนก็ตามนะคะ เราสามารถสวยได้ในวาเลนไทน์สวยให้ตัวเราเองนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยอยากจะหยิบลิปสติกทั้งหมดเป็น top สิบ นะคะ ที่เฉดสีเหมาะกับวาเลนไทน์นี้นะคะ เอามาเหมือนเรียกว่าเป็นไกด์ให้กับทุกคนละกันนะ เมย์พยายามหยิบหลาย texture หลายเฉดแล้วก็หลายสถานการณ์นะคะ คิดว่าน่าจะชอบกัน โอเค อย่างแรกนะ เรามาเริ่มที่สีเจ็บๆก่อนละกันนะคะ แน่นอนว่าวาเลนไทน์เนี่ยก็คือสีชมพูอยู่แล้วนะ เมย์ก็มีสองตัวนะคะที่รู้สึกว่ามัน matte แล้วก็เป็นสีชมพูที่สวยและติดทนนะคะ แล้วก็อยู่ได้ตลอดทั้งวันนะคะสำหรับคนที่อยากจะทาสีสดๆนะคะจัดๆนะคะ ตัวแรกจะเป็นของ L'Oreal Color Riche นะคะ ตัวนี้สี พี อาร์ ห้าหนึ่งสอง Red Valentine นะสีของเขาจะเป็นสีที่ชมพูชมพูนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อจะ matte นิดนึงนะ เดี๋ยวเมย์จะสวอชให้ดู สำหรับตัวนี้รู้สึกว่าจะติดทน แล้วก็เมย์ว่าเนื้อมัน smooth แล้วก็สวย นะคะ อันนี้เป็นสีที่ออกมาในช่วงนี้ด้วยนะ นี่ Red Valentine นะคะ สี matte matte นะคะ แล้วก็สีจัดๆนอกจากนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ทนเหมือนกัน ก็จะเป็นของ Clio นะคะ Tension Lip ตัวนี้ เบอร์ตัวนี้จะเป็นเบอร์หกชื่อ Bangarang นะคะ จากแท่งเนี่ยมันจะเหมือนจะเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะ แต่ว่าพอเวลาสวอชออกมาแล้ว เขาคือสีชมพูแต่ จะเป็นชมพูที่ออกไปทางส้มนิดๆ สังเกตว่าชมพูตัวแรกเนี่ยจะเป็น blue beige นะคะ คือออกไปทางโทนน้ำเงินนิดหน่อย ส่วนตัวนี้จะออกไปทางโทนเหลืองๆนะคะ ใครที่ผิวขาวและอมชมพูเนี่ย ตัวของ L'Oreal Red Valentine จะสวยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ผิวแทนๆหน่อยหรือผิวออกเหลืองๆหน่อยตัวที่เป็น Clio ตัวนี้สวยมากเบอร์หกนะคะ เป็นสีที่เมทาตอนนี้ด้วย นะ ต่อไป สีกลางๆหน่อยเป็นชมพูกลางๆที่ติดทนอยู่นานนะคะ แล้วก็ยังดู matte อยู่นะคะ ตัวแรกจะเป็นของ Collection Cream Puff Moisturizing Lip Cream อันนี้เมย์พยายามที่จะ mix ราคาด้วยนะ ให้มันมีหลาย range นะคะ ตัวนี้เป็นลิปครีม สีสีเบอร์หนึ่ง Cotton Candy นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็น Liquid Lipstick สีตัวนี้จะเป็นสีออกชมพูลาเวนเดอร์คือจะเป็น nude nude ที่ออกทางชมพูม่วงๆเล็กๆ ชมพูแบบนมๆนิดนึง นะตัวนี้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆสาวๆตัวแบบให้อะไรสาวๆไว้ใสๆนะคะ ตัวนี้ก็สวยอีกเหมือนกัน อีกสีหนึ่งจะเป็นของ Lola นะคะ Style to Go เอส โอ เอส Liquid Lipstick ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ติดทนมาก ติดทนมาก เมย์ชอบรุ่นรุ่นลิปสติกรุ่นนี้มาก มันเป็น liquid lipstick ที่อาจจะชุ่มกว่า ชุ่มกว่าตัวตัวคอลเลกชันนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นชมพูอีกเหมือนกัน แต่ออกชมพูพีช ตัวนี้จะเป็นชมพูที่ชมพูนมๆนะ แต่ว่าพอเป็นตัวนี้จะเป็นชมพูพีชนะคะ อย่างที่เห็นกันนะ มันก็ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นกว่า แล้วก็ติดทนอยู่นานมากนะคะ ต่อไป นูดชมพูบ้าง สำหรับนูดชมพูเนี่ยก็จะมีสองตัวสองราคาเลยนะคะ อย่างแรกจะเป็น Wet n Wild คิดว่าหลายคนน่าจะ คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ Wet n Wild เขาเป็นแบรนด์ drugstore ที่คุณภาพดีนะ สีตัวนี้สี Think Pink นะคะ อี เก้าศูนย์หนึ่ง บี เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็จะเป็นสีชมพูชมพูเลยนะ ตัวนี้ก็จะยังเป็นเนื้อ matte อยู่นะคะ เป็นชมพูที่จะสว่างกว่าโทนอื่นๆนิดหน่อยนะคะ ค่อนข้าง bright เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวๆ แล้วก็คนที่ชอบลิปสติกสีที่แบบออกชมพูนมๆนิดนึง ตัวนี้จะเหมาะมาก ต่อไป นูดชมพูอีกเหมือนกัน แต่จะเป็นนูดชมพูที่ออกหม่นๆนิดนึงนะคะ จะเป็นของ NARS Audacious นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็ติดทนเหมือนกัน Vanessa นะคะ สี Vanessa เขาจะเป็นชมพูตุ่นๆ คือจะทึบกว่าเยอะมาก นี่ นี่นะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนผิวสองสีหรือผิวแทนนิดๆนะคะ ก็จะเป็นชมพูอีกโทนหนึ่งสำหรับลิปสติกที่เมย์มาพูดถึงวันนี้ค่อนข้างจะการันตีนะว่ามันค่อนข้างจะอยู่ทน อยู่ทนคืออาจจะมีเติมบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสีเวลาเขาหลุดหรืออะไรเงี้ยมันยังจะยังดูสม่ำเสมอ แล้วก็เนื้อค่อนข้างสวยนะ ตัวเมย์ก็ชอบ ต่อไปมาในส่วนของคนที่อาจจะไม่ชอบลุค matte นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะพูดถึงเนื้อที่ค่อนข้างจะ matte พอสมควร อันนี้จะเป็นส่วนที่ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เหมือนกับสีสันสดใส แล้วก็ยังเป็นโทนชมพูสำหรับวาเลนไทน์นี้นะ ตัวแรกจะเป็นของ Laneige ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Intense Lipstick สีแรกอันนี้เบอร์ แอล อาร์ ศูนย์แปด นี่ สีเขาก็จะเป็นแบบ ชมพูชมพูเหมือนกันนะคะ ลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเน้นความชุ่มชื้น pigment อาจจะไม่ได้แน่นเท่ากับรุ่นเนื้อ matte นะ แต่ว่ามันจะให้ความแบบ bright ๆนะคะ แล้วก็ชิมเขาเรียกว่าไงอะวาวๆฉ่ำๆนะ นี่ก็จะเป็นชมพูอีกโทนหนึ่ง แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะในรุ่นของอ่า Intense Lipstick ตัวนี้นะ เป็น แอล อาร์ ศูนย์หก ตัวนี้จะเป็นชมพูที่หม่นกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะ นี่ ก็ ยังคงเป็นเนื้อฉ่ำๆโมวาวที่ pigment ค่อนข้างจะโอเค นี่คือ swatch ลงมาตรงนี้นะ สีมันก็จะออกเป็น blue beige นิดนึง ตัวนี้จะออกเป็น yellow beige นะคะ ตัวนี้จะออกเป็น blue beige นิดนึง เป็นชมพูอีกชมพูหนึ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ Laneige สองตัวนี้เลยนะ เนื้อค่อนข้าง moist อันนี้เป็นเลเม่นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของคนไทย ชื่อรุ่น เดี๋ยวเมย์ขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันสำหรับตัวนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อที่ให้ความชุ่มชื้นอีกเหมือนกัน สังเกตสีก็จะใกล้ๆเคียงกันนะคะ เป็นโทนชมพู pigment แน่นอีกเหมือนกันสำหรับตัวนี้ แต่แน่นกว่า Laneige ด้วยซ้ำ ตัวนี้จะออกเป็นชมพูที่ ออก blue beige เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นโทนทึบๆ ขึ้นมาจากสองตัวของ Laneige นะคะ มันจะเข้มขึ้นมานิดนึง ก็เหมาะสำหรับสาวสองสีเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายสำหรับใครชอบความฉ่ำวาว stain แบบเหมือนเป็นดูเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เลย White Cell นะคะ ตัวนี้ เป็นลักษณะ tint gloss นี่ อันนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งสอง สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นลิปสติกรุ่นหนึ่งของ White Cell ที่เมย์ชอบมากๆ อันนี้จะเป็นลักษณะโทนสีชมพูที่มี shimmer นิดหน่อยประกายทองทองนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน gloss เลย ให้ความฉ่ำวาว นะ แล้วก็ เวลาเช็ดออกเนี่ย มันก็จะมีความ stain แบบระเรื่อระเรื่อติดอยู่ที่ปากนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นสิบสีนะคะ ลิปสติกโทนวาเลนไทน์ต้อนรับวาเลนไทน์นี้นะคะสำหรับใครที่ชอบลิปสติกโทนสีชมพูอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมองหาในช่วงเทศกาลนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียให้กับสาวๆทุกคนได้ เพราะอันนี้เมย์ก็เลือกมาแบบ มีทั้งราคาที่เป็น drugstore แล้วก็มีทั้ง high end แล้วก็ counter brand นะ แล้วก็ texture ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ลองเอาไป ดูกันละกันว่าสำหรับในกลุ่มของเราเนี่ยมันมีลิปสติกโทนไหน หรือว่าลิปสติกเนื้อแบบไหนอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะโดนกันต้องมีในกลุ่มกันสักสักสีนึงแล้วแหละนะคะอันนี้เป็นไกด์ให้กับสาวๆทุกคนนะคะ หวังว่าจะชอบกันและเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะสำหรับวันนี้ Happy Valentine's Day ค่ะ